สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กันใน เกม อะไรสักอย่างนี่แหละ แต่มันเกี่ยวกับเตะบอลนะ วันนี้เราก็อยู่กันในการพากย์เสียง ซึ่งตอนเล่นเนี่ยก็เปิดเพลงฟังนิดหน่อยนะ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ก็เลยมาพากย์เอานะ ประมาณนั้นแหละ ซึ่งเกมนี้ก็แบบ เตะบอลแบบ อย่างที่เห็นนะในวิดีโอ นี่เป็นด่านที่สอง คือแบบมันก็ซ้อมๆ ช่วงแรกๆก็ซ้อมนะ หลังๆก็เตะ บอลแข่งอะไรอย่างงี้ นี่ได้ของรางวัลได้ แต่มันก็ต้องดูโฆษณาขี้เกียจดู นี่ ได้เวลาแบบ อันนี้เป็นด่านที่สาม ก็ต้องมาโชว์ฝีมือแบบนี้ ซึ่งโกโคตรกระจอก บอกก่อน โกฝั่งศัตรูก็ไม่ได้แบบกระจอกอะไรขนาดนั้น มันก็แบบ รับได้บางครั้ง แต่มันก็ ไอ้นั่นอะมันก็แบบ บางครั้งมันก็โหดเกินอะ นี่ อันนี้ไปดูเสื้อเมื่อกี้ นี่ ส่งไป จังหวะนี้เอาไง ส่งให้เพื่อนนะ จังหวะนี้ แล้วก็ส่งให้เพื่อนอีก คือแบบส่ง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 อ่ะ มีแต่ส่งอ่ะ แล้วเตะเข้าโกเรียบร้อย แค่เนี้ย มีแค่เนี้ย เสียงไปดังดัง ฝนก็บรรยากาศตอนเย็นก็ฝนก็ใกล้จะตกแล้วนะ ตอนนี้กำลังคิดอยู่นะ คิดแบบ คิดอะไรก็ไม่รู้อะ ในสมองแบบโล่งเลยเล่นเกมนี้คือสมองโล่งโล่งมาก ไม่ต้องคิดอะไรเลย ไม่ต้องคิดอะไรให้ปวดหัว ลากเส้น โอ้ก็แบบ ติดอย่างหนึ่งนะฝั่งศัตรูมันชอบเตะออกเตะออกหลายรอบมาก เล่นเล่นไปเนี่ยเตะออกเตะออกเตะออก แบบเตะออกอย่างเดียวอ่ะ นี่ก็เข้าไม่เข้าสองลูก ลูกที่สามเข้าเฉย ตอนเตะเข้าก็มารวมตัวก็เต้นเยาะเย้ยฝั่งตรงข้าม แม่ ช่างเป็นเกมที่มหัศจรรย์จริงๆ ด่านที่เท่าไหร่แล้ว ไม่ได้นับ นี่ก็แบบเก็บตังค์เล่นนะ ไม่รู้ว่าจะเตะข้ามเหรียญได้ไงนะ ไม่รู้ว่าลากผิดหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เลย ก็มันก็จะมีสกิน อะไรเงี้ย ให้สุ่มได้เล่นกัน ก็ฝึกบางด่านก็ฝึกบางด่านก็ยิง ไล่เตะบอลก็เหมือนเตะบอลปกติอะ แต่อันนี้มันเป็นแบบ เหมือนเกมเตะบอลอะ แต่อันนี้มันเป็นเกมเตะบอลแบบ ตามภาพอะตามวิดีโออะไม่ใช่ภาพดิ เมื่อกี้วิดนึกว่าเป็นโก ก็เลยเตะแม่งเข้าเรียบร้อย โกฝั่งอีกฝั่ง ก็เลยเตะส่งให้เพื่อน เนี่ยก็เก็บตังค์อีก โอ้โห มันก็จะมีด่านเก็บตังค์ฟรีๆให้อะเนาะ ซึ่งด่านหลังๆมันก็แบบเริ่มยากยากยากเริ่มยาก ฮะแต่ก็ไม่ยากเกินฝีมือหรอก คือก็แบบไม่ได้เล่นนานอะไรขนาดนั้นอะแต่เล่นหลายด่านอยู่ ประมาณแบบ9 นาทีเล่นไป10กว่าด่าน เกิน10ไปซ้ำเผลอๆอะ เล่นไวจบไว เล่นเพลินอยู่นะเกมเนี้ย นี่ อันนี้ก็ ทรง แบบมันก็ต้องไม่ค่อยได้กะระยะอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวรอดูฝั่งศัตรูนี่หน้าเป็นไง บอกเลี้ยว รีเพย์อีกรอบยังได้ โอ้โห แบบพอแบบได้บอลปุ๊บเท่านั้นแหละ แม่งเตะทิ้งเลย โคตรสวยโคตรเซ็งอะ ไม่ได้สวยหรอกเซ็งเท่านั้นแหละ นี่ตอนนี้ศัตรูดักหน้าโอ้โห เกือบไม่รอดนะศัตรูดักหน้าเมื่อกี้ ก็ส่ง เนี่ยโอ้โหโกแบบโกปัดไปให้เพื่อนอะ คิดดู แล้วก็มาเต้นเหมือนเดิม ทุกแมตช์ ทุกตาเลยที่ชนะมาเต้น เต้นไม่รู้เต้นเยาะเย้ยหรือเต้นอะไร น่าจะเต้นดีใจแหละ ตามจริงถ้าเกิดปรับให้มันแบบ ยังไงอะฝั่งแดงสามารถยิงโกประตูเราได้มันน่าจะสนุกขึ้นนะ เกมเนี้ย เก็บเหรียญ มีด่านเก็บเหรียญเยอะนะเกมเนี้ย มันไม่ได้แบบมีแค่ 2-3 ด่าน มีหลายด่าน เล่นนานๆมันก็จะมี นี่เป็นการแบบเตะให้ข้ามกล่องนะ กล่องวางขวางไว้ ก็เตะ ก็ผ่านนะอย่างที่เห็นนะ ก็คนมันเทพก็เลยผ่านนะ คนมันเทพก็เลยผ่านทำไมหรอ ก็ฝึกไป เดี๋ยวไม่พากดีกว่า เดี๋ยวปล่อยให้แบบให้ดูไปเลยแบบเงาๆแบบมีเพลงแบบ เหมือนคนเศร้า เหมือนคนเศร้านั่งฟังเพลงเงาๆ